สบายดีทุกคนวันนี้ก็มางานดองงานแต่งเนาะ สาวแพนก็มาเป็นผู้อั่นยืนอยู่ว่อนป้อนบัตรเชิญเนาะ ผู้สาวป้อนบัตรเชิญ มีเหล้ามีน้ำกระท่อมดิต้อนรับแขกมาป้อนบัตร ฮากะมาพี่น้องเอ้ย ไปไปนั่งโต๊ะก่อนพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศภายในงาน แขกกำลังหลั่งมา ยังมาบ่ครบซ้ำ มักปุ้งตกบ่ เออ ยำ มียำมีข้าวปุ้นมีลาบทุกคน ลาบสุกข้าวปุ้น ดองตามหมู่บ้านเขาเองแหละพี่น้องเอ้ย มิวกี้บ่มีแนวกินดอกกี้เอ้ย เฮ็ดกินบ่ได้ดอก กาด
ได้พักกับลาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา
เข้าก่อน กินข้าวก่อนทุกคนเอ้ยมันก็จะมืดๆเดี๋ยวเด้อดัน
เอาอะไร เอานี่ ได้หมูยอ เฮ้ยเอาหมูยอให้แน่เบิดเลย
เอายัง หมูยอ
ได้หมูยอ มันมีแล้วจานเนี่ย
อีหล่านั่งดิ้นอยู่เด้อลูกเด้อบ่ดื้อเด้อผู้ใดดื้อก็เจ้าบ่ให้มาแล้วมือใหม่ เด้อีพลอยมัน
เบิ่งลูกนี่ ก็ปิ้งหน้าเช้าเลย
ฮะ
ปิ้งหน้าหมูยอ
กินตอนนี้บ่
ใช้เข่าบอก
เด้ข้าว กินข้าวก่อนทุกคนเลย ข้าวปุ้นบ่ทันได้กินจังหน่อยก็
มันไม่ล่าให้ก่อนนะ
อีหล่าก็กินบ่ข้าว
เออเออเออแม่แม่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เอาบ่เอามันเหี่ยเสื้อฮะ เขาจะเอาเอาไปขวดนี่
เอาบ่ผักกระเดา
อันที่สองเลยเอามาจาก
เข้ากัน
ยังลูก
จะดึงไว้ลูก
เออเห็นนั่นยังจังผู้ใหญ่เชื่อ
เด็กของจ่าอยู่นี่ ลูกของจ่าอยู่นี่ กินบ่หมักสลีแม่ไปซื้อให้กินบ่
ฮะ
ไปซื้อหมักสลีมาอยู่กับมิวกี้ก่อนพี่น้องเอ้ยดื้อดื้ออยากได้แต่หมักกระปุ้งพี่น้อง
มัน บ่ได้เมื่อจังตากลูก บ่ได้จังทอดเมื่อเฮือจังทอดเนาะ
เอาให้หน่วยหนึ่งอยากได้หมักสลีไผมาขายเด้หมักกระปุ้ง
มันจะสุดท้ายเดี๋ยวเห็นบอก
เอาแม่ไปซื้อหมักสลีให้ปะ ไปซื้อหมักสลีมาอยู่เพิ่นพี่น้องเพราะว่ามิวกี้ของทุกอย่างเพิ่นจะบ่ได้กินได้เพราะว่าเพิ่นเผ็ดพี่เจเพิ่นกินยำไว้ใช้กินข้าวปุ้นมิวกี้เผ็ดกินบ่ได้เนาะ ฮะ เด้นี่ โอ้ พี่ตาม เข่า มันแตกแล้วบ่เอาได้ลูกเขาให้แล้วมันสูง
ให้มันเอามีเขาเมื่อซื้อมาใหม่เนาะลูกเนาะ
กินหมักสลีซื้อหมักสลีมาให้กินบ่อยู่
เอาที่ให้เนาะ
นั่งนะแม่
ที่ไหนมันจะแตกสตาเนาะ
นั่งอยู่ซื่อๆมันดื้อและมันข่มเหงอยากได้หมักกระปุ้ง
เขาบอกให้เอาได้เขาตีหัวได้เอาปะเนี่ย
เออ เด้นี่นี่นี่
เบิ้งเผานี่มันหายไปเลยเลย
พอเป่าไก่กินเข่า
เบิ่งแม่นี่
เข่าบ่พอ
กินแต่บ่กินก็แล่นเขารถแถว
เออ
คือแบบสบาย
เต็มอยู่ นะก่อน ฮะ
สบายแบบอันนี้นี่กินเลยเนี่ย
อันนี้มันได้กินชะม้อย ดื้อ
ลิ้นชะเลอเมื่อยก็ยังหูจักชวนเมื่อไหน เมื่อยลิ้นแล้วเมื่อป่ะแม่ เมื่อยเลยซื้อปืนอย่างเมื่อว่ะแน่ได้ปืนละหน่อยเมื่อ
ของมึงอะไร
บ่ได้เข้าตู้เลย
มาพูดแล้วว่าบัด
น่าจะพูดเลย
ไม่ยังอันนี้นะซอสจะเจ้าไว้กินกับยังเดนะกับน้ำตาล
นะโต๊ะใหญ่ซะด้วยนะ
ลบลบ ลบลบ
โต๊ะก็น้อยเลย
ลบลบ
โจ๊ะน้อยอีกคน โจ๊ะเบอร์
ลบลบ ลบ ลบ เทสหนึ่งสอง ลบลบฮัลโหล ลบ
ยำเอิ้นยำยัง
คนละเบื่อแต่เงินจะแพ้คุณ
ยำเห็ดหูหนู เอ้ย
ท้องเสียดิ
คนพาไป
เนี่ย ออกลบ
ผมขอบอก อยากชน อยากชนแก้ว โอ้ยลมพัดมา สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยมิวกี้วนวนพี่เจยังว่าได้กินแล้วก็นั่งอยู่ซื่อๆส่วนมิวกี้วนขนาด สิเมื่อเลยเออ สั่งมิวกี้ป่วนจักไปสั่งเพิ่นฮะ ไปอยู่ไปใช้ก็ป่วนมิวกี้นะ
มันไปได้สบายแล้วนี่ทางใหม่นี่ทางใหม่ ตามไปเบิ่ง
กินพอหลับจับๆแล้วก็เมื่อทุกคนเลย
นะ
ทางนั้นก็สิเป็นบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินกับเจ้าพี่น้องเอ้ย
หนาว
เมื่อละ
บรรยากาศ
อยู่เฮิงบ่ได้เด็กน้อยป่วน โดยเฉพาะมิวกี้
โอ้
คือหมูอะแต่ว่ากล้องก็ได้ มิวกี้สอกก็เลยอยู่ได้บ่ได้เฮิงพี่น้อง บ่ได้อยู่ นี่บ่ เห็นติ
ขึ้นนี่ก็ได้สิ ผู้ผู้ก็ขึ้นผู้รอด
ทางทางตัวนั้นบ่เนาะ ที่บ่ปวดอยู่เบิ่งก็จะเต้นก็จะพร บ่ได้อยู่ฮอดเต้นพรพี่ซัง อันนี้อันนี้บ่ว้าวแล้วอันนี้นะกินแล้วก็สมอยอยู่นี่นะ กินอย่างเดียวนี่นะพี่น้องอันนั้นนะ ซ่อ ซ่อจังไดนั่นจังไดนี่อยู่นั่นนะ
ทางใหม่บ้านเฮาได้ดิ เอาเงินกันเพื่อนละสองรถคนละหกแสน
ทางอันนี้แหละก็จะเอาเฮ็ดบางอันนะพี่น้อง ทางเลาะแคมป์บ้าน
เลี้ยวมาดีเลี้ยวนี่เด้อ
ในทางแยกเขาเฮ็ดอ้อมเบิดกลางบ้านเนาะ อ้อมเบิดกลางบ้านหลายสิกหลายแฉกเฮ็ดทางอันนี้แหละออกเงินกันคนละสองรถ
ฮอดกันได้หันแล้ว
มาแล้วนะ เงินละสองรถหกแสนกีบ
กินน้ำสามจอก
โอ้กินเนี่ยนะอีกกับบักลายทุกคนนะ ชลีกับซอกหน่วย กินยำอีก โอ้โตเล็กน้อยนะเพราะว่าเอาเลย ขากลับ เบิ่งขากลับพี่น้อง
มาส่งบ้านเลย
อุ้ยอืดอืดอืดโอ้ กลับจากการกินดอง คุ้มไส้พี่น้อง เออเออหนุกหนุกพิราบลายเนาะเนี่ยนี่ มันก็อยู่เต็มแถวนี่วะ ด้านหน้าแต่เนี่ยไปเข้าไปด้านหลังเฮือนผลกี้นี่ นี่ด้านหน้ารถจะจอดเต็มอยู่พุ่นพุ่น ยังมาฮอด ไง เออได้เบิดทะลุไปเบิด รถก็จะมางานดองเลยพี่น้อง พี่หน้าเฮือนก็เจ้าอยู่พี่ แต่ว่าเขาเข้าเขาเข้าไปทางอันทางหลังบ้านกี้นี่นะ ในใช้ย่างไปเบิ่งทุกคนขายมักสลีเมื่อแล้วบ่ อาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ยยากเด็กน้อยแล้วก็คำไปใช้ก็แบบนี้แหละ ค่อนข้างจะ ยุ่งยุ่งจักหน่อย โอเคทุกคนขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนขอบคุณเบอร์สกูทุกคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้กับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคักเนาะงานดองก็ได้ ก็ประมาณนั้นแหละ สบายดีทุกคนพบกันคลิปหน้าเด้อ